ลุยกันครัช อันนี้มวยแกร่งครับชก ภัทรพร ยูกิโกะ ภัทรพรครับเปิดมวยดุมากครับ ตัดล่างสวยครับยูกิโกะก็เคาะบนไปสร้างระยะ แต่ภัทรพรครับโอ้ตาแน่วแน่มากดูจังหวะดูครับล้วงล้วงล้วงมาสาวสาวสาว แย่ครับ อ่าเราเดินใหม่เดินใหม่ได้ อ่ายูกิโกะก็อาจจะได้เปรียบความยาวนิดหน่อย แต่ภัทรพรนี่มุ่งมั่นแน่นอน อ่าครับผมแย่ไปยูกิโกะครับ แต่ทั้งคู่แน่นอนผ่านสังเวียนมาแล้ว นี่ตัดล่างครับแลกกันไป โอ้ยูกิโกะแทงตัวครับ โอ้โหเป็นศกอ้าพัทรพรเข้าหัวไปหนึ่ง ยูกิโกะยับเข้าหัวไปโอ้โหสองดอก ต้องเซตใหม่เซตใหม่นะฮะ อ่ายูกิโกะแย่แล้วแทงแขนตาม อ่าเขามี step อ่าโอ้ยเดินออกข้างแล้วเตะเข้าครับโอ้ย head kick มาครับภัทรพรสวยงามได้ดูของด้วย อ่าไม่ธรรมดาทั้งคู่ไม่ธรรมดา ยูกิโกะมีพลิกแพลงภัทรพรมีตวัดหลบพ้นการ์ดด้วย ยูกิโกะแทงบนแทงล่างโอเค โอ้แต่แรงถลาของภัทรพรครับ ทะลุอีกแล้ว ทะลุอีกแล้วโอ้โห โดนอีกแล้วภัทรพร ต้องมุดใหม่เอาคืนครับ ล้วงเข้าด้วยเหมือนกันเข้าไปเออ แน่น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 อย่างนี้ ยกแรกยังแบบเบียดเบียดกันอยู่อันนี้ดูไม่ออกเอ
โอ้โห้
ยแพตตี้เข้าไปแล้ว
ย ตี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 โอ้
เออยูกิโกะตีเข่าแพตตี้ตีเข่าขึ้น
ย ตีตีโอ้
ตีเข่าซ้ำอีกแพตตี้
ย
อายูกิโกะแลกเข่ากัน เอาผมเบียดครับติดเชือกครับ แยกอามาเซตใหม่งานดีทั้งคู่ครับ โอ้แพตตี้เดินรัวๆครับ
ตี
โอ้ยยูกิโกะเข่าตรงครับ
ตี
โอ้ยครับเข่าไม่ได้โดนเข่าอีกดอกนึง
ตี
แพตตี้ตีเข่าขึ้น
ตี
อันนี้วัดกำลังลำตัวแล้ว
เอ้ย
ยูกิโกะเปลี่ยนมาเป็นหมัดก่อนยูกิโกะเดินหมัดก่อน
เอ้ย
แพตตี้เดินหมัดตาม
เอ้ย
ไล่ครับแพตตี้ไล่ครับ
เอ้ยเอ้ยเอา
ติดการโอ้ยเข้าหัว headshot
เอ้ย
เออตัดขาไป
เอ้ ย ตีตีตี
เออตีเข่า ลงไม่ถึงติดการ์ดนะฮะแต่ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น
เอ้ย
โอ้แพตตี้ไวครับล้วงตัวแล้ว
เอ้ย
ยูกิโกะก็สู้ยูกิโกะสู้สู้
ตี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 
เออโอ้โหโดนจับติดเชือกด้วยนะฮะ
เอ้ย
ดุมากเป็นมวยหญิงที่ดุคู่หนึ่งเลยครับค่ำคืนนี้ ยูกิโกะครับ ยูกิโกะต้องเริ่ม
เอ้ย
โอ้โหแต่เรื่องโอ้โหแต่แขนยูกิโกะเอาเรื่องมาก
เอ้ย
โอ้ดักดักเข่าสวยครับแพตตี้
ตี ตี
อ่าแพตตี้ต้องล้วงใหม่ล้วงใหม่ฮะ เอ
เอ้ย้
ย อ่ะเอ้ย โดนจับแล้วโดนจับยังไง มีลูกตาไหมแยกครับผมอ่า ยูกิโกะ
เอ้ย ตีตี
เออตีเข่าไปครับแพตตี้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเข่ายัดทาราไปหนึ่งเทเออขาบัดเข้าได้ยูกิโกะแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ
แพตตี้สวนโอเค้
ย
ดุนึกว่าบางระจันโอเคยกสามชก งานเข่างานเข่า โอ้ ระฆังดังปุ๊บเอาเข้าเรื่องเลยอ่ะ ยูกิโกะตีเข่า
น้ำเงินนี่ขวางหน้าด้วยนะ
แพตตี้ตั้งการ์ด
น้องเจมขวางหน้าด้วยนะ
โอ้ยผลักออกแล้วเตะเอ้ยโอ้โหสาวเตะ
โอ้โห
มือเกาะเชือกไม่ดีนะ โอ้ยโอ้ยโดนศอก ปาดศอกเรามาปาดศอกค้ำไว้อ่า
เนี่ยอาจารย์อัญชลีพรุ่งนี้นะไปห้ามไทยไฟด้วยนะ
อ่า
ต้องติดตามทางช่องแปดด้วยนะ
ช่องแปดฝากดูด้วย
เอออาจารย์พงษ์พัฒน์ว่องไวด้วยเออ
โอ้โหโดนเยอะ
นี่
เอ้ย
โอ้โห
ยูกิโกะออกอาวุธแพตตี้ต้องต้องโชว์ชัวร์บ้างโอ้ยเข้าศอก
โอ้สวยแต่เข่าโหดมากเลยนะ
โอ้ย
โอ้โห
ต้องเดินครับต้องเดินตอนนี้ โอ้โหปาดเข้าที่โครงเมื่อกี้
ต้องบอกว่าน้องเจมส์มวยไทยของเราตอนนี้มัน fever มากเลยนะ
ใช่ครับ fever ครับ
เออ
ดังมากยิมเปิดที่ไหน
จากนักมวยที่เลิกไปสิบปีแล้วกลับมาเพราะมีวันอยู่
ใช่ครับ
จะได้ชกวันไหนไม่รู้นะ
นะฮะมีเยอะมีเยอะ
<laughs> มวยมวยครูก็มี
ฮะ
วัน
ไปด้วยเหมือนกัน
ไม่รู้จะวันไหนไม่รู้
อ่า
<laughs> เออ
โอ้ยูกิโกะ
โอ้โห
ยูกิโกะเข่าดุมาก เข่ารัวๆเลย
เข่าแหลมนะ เข่าแหลมนะเออ
ยาวอ่ะนิดนึงได้เปรียบนิดหน่อยเขาเขายาวนิดหน่อยก็เลยแบบอาจจะได้เปรียบในการสาว
เออ ยกไหนครับ ยกสามนะยกสุดท้ายนะ
ใช่ฮะ
ต้องเอาใจช่วยใครเนี่ยโอ้โห แหมนี่เอาตีไปเลยตีไป
ไปไป
ตีไป โอ้โห
อ่า หาจังหวะเข้าเอ
กรรมการหญิงนี่จาก
อ
มราชภัฏหมู่บ้านจามเมืองครับ นำทีมโดยอาจารย์พงษ์วัฒน์ว่องไว
เออเออ
โอ้โห อ้าวอ้าวหมดยก
เออ Blue Corner ยูกิโกะ
ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับผู้แพ้ด้วยครับ
แล้วก็